คลิปนี้เราจะพาทุกคนมาดูฟูจิซังกันแบบชัดๆ ในเมืองที่สงบ ผู้คนไม่พลุกพล่าน แถมยังสามารถมองเห็นฟูจิซังได้แทบจะทุกมุมของเมือง มาหลีกหนีความวุ่นวายและปล่อยใจชิวๆกับเราในคลิปนี้ไปด้วยกัน ที่ ฟูจิโนมิยะ เตรียมตัวออกเดินทางได้ วันนี้เราออกเดินทางจากโตเกียวไปฟูจิโนมิยะ เราเลือกวิธีการนั่งรถไฟไป เพราะว่าราคาประหยัดและก็ไม่ได้รีบร้อนอะไรนะคะ ซึ่งรถไฟที่เรานั่งจะเป็นแบบ local train เราจะเริ่มจากสถานีโตเกียวนะคะ ซึ่งรถไฟจะเป็นรถไฟ JR สายโทไคโด ไปเปลี่ยนสายรถไฟที่สถานีอาตามิ และนั่งต่อไปยังสถานีฟูจิ เพื่อเปลี่ยนสายเป็น JR มิโนบุ และไปลงสถานีปลายทางของเราคือฟูจิโนมิยะ เราจะใช้เวลาในการเดินทางประมาณ 3 ชั่วโมง ระหว่างทางเราก็ชมวิวไปเพลินๆ จากวิวในเมืองมหานครโตเกียว สู่วิวภูเขาไฟฟูจิที่ออกมาทักทาย วันนี้ท้องฟ้าแจ่มใสมากไม่มีเมฆสักก้อนเลยนะคะ ทำให้สามารถเห็นวิวฟูจิซังได้อย่างชัดเจน โอเค แต้มบุญของฉันหมดไปกับวันนี้แล้วจ้า นั่งชมวิวเพลินๆ ก็เดินทางมาถึงจุดหมายของเราแล้ว ฟูจิโนมิยะ เดินออกมาจากสถานีรถไฟก็เจอคุณฟูจิเลยจ้า ใจฟู และโรงแรมที่เราพักก็คือโรงแรมข้างหน้านี้เลย โรงแรมฟูจิคิวฟูจิโนมิยะ เป็นโรงแรมที่ location ดีมากอะ่ะ เราเลือกโรงแรมเนี้ยเพราะว่า location เลยนะ ประมาณว่าเดินออกมาจากสถานีก็เจอเลย เราจองมาคืนละประมาณ 2,500 บาท ราคานี้รวมอาหารเช้าด้วยนะคะ ในส่วนของอาหารเช้าก็จะเป็นอะไรง่ายๆ สไตล์ญี่ปุ่นเลย ก็คือมีข้าวปั้นโอนิกิริ ไข่ข้น ชากาแฟ ซุปมิโซะ แซลมอนย่างชิ้นเล็กๆ ถือว่าโอเคเลยนะ ในส่วนของห้องเราถือว่ามี space ใช้สอยเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ ถ้าเทียบกับโรงแรมทั่วไปในญี่ปุ่น ข้างหน้าสถานีจะปลูกดอกไม้ใส่กระถางแบบนี้ไว้ สวยมาก เราก็เลยลองถ่ายน้องคู่กับภูเขาไฟฟูจิแบบนี้ สวยไหมคะทุกคน เราจะให้ดูบรรยากาศโดยรอบของสถานีรถไฟก่อน ก่อนที่เราจะไปเดินเล่นชมเมืองกัน จะสังเกตได้ว่ารถจะไม่เยอะเลยนะคะ ให้ความรู้สึกที่ชิลๆสบายๆมาก ได้เวลาเดินเล่นชมเมืองกันแล้ว ตั้งแต่เที่ยวญี่ปุ่นมานะ เราจะบอกเลยว่าเมืองเนี้ยเป็นเมืองที่โคตรเงียบ แบบเราตกใจมากอะเพราะว่าตั้งแต่มาถึงเราเห็นนักท่องเที่ยวแบบนับคนได้เลยอะแต่เราแค่รู้สึกว่า เออ แปลกดีเนาะ มันเป็นความรู้สึกที่แบบแปลกแต่ดีอะเพราะว่าปกติเราจะไปแต่ที่ที่มีนักท่องเที่ยวเยอะๆใช่ปะจนบางทีเรารู้สึกว่า เออ เหนื่อยจังเนอะ เราต้องรอคิวนู่นนี่นั่น รอคิวของกิน ต้องแย่งกันถ่ายรูปใน spot ที่ดังๆอะจนเรารู้สึกว่า บางทีมันก็เหนื่อยเกินไปเหมือนกันเนาะที่จะต้องรอคิวเป็นแบบชั่วโมงชั่วโมง ต้องถ่ายรูปแบบรีบๆ เพราะว่ากลัวคนอื่นเขาจะรอที่จะถ่ายใน spot เดียวกันกับเรา แต่ว่าพอมาที่เนี่ยเรารู้สึกเหมือนได้ฮิวใจจากความเหนื่อยล้าที่มีมาทั้งหมดเลย มันเหมือนว่าเราเดินไปเรื่อยๆแบบ slow life ได้ อยากหยุดถ่ายรูปตรงไหนก็หยุด เรากำลังเดินไปศาลเจ้าฟูจิซังฮงกุเซนเงนนะคะ ซึ่งอยู่ห่างจากโรงแรมประมาณ 1 กิโล คือถ้าเป็น 1 กิโลที่ไทยอ่ะ นี่ไม่สู้จ้า แต่ถ้าเป็นในญี่ปุ่นเนี่ย อากาศหนาวๆแบบเนี้ยสู้ตาย จริงๆ มันจะมีรถบัสที่วิ่งรอบเมืองด้วยนะคะ แต่ว่าเนี้ยเราอยากที่จะเดินชมวิวไปรอบๆเมืองไง ก็เลยเลือกที่จะเดินไป และนี่คือเรากำลังพาทุกคนเดินมากับเราตามเส้นทางใน Google Map จริงๆ เลยนะ ทุกคนเห็นไหมคะว่าที่เนี่ยคือมันค่อนข้างที่จะเงียบเลย เราไม่ได้หมายความว่าเมืองท่องเที่ยวที่มันฮิตๆอ่ะมันไม่ดีนะ แต่เราแค่รู้สึกว่าแบบเราชอบแบบเนี้ย เราชอบการที่เราได้เสพบรรยากาศแบบไม่ต้องเร่งรีบ เราแค่ได้นั่งมองภูเขาไฟฟูจิเฉยๆ มันก็มีความสุขมากๆแล้วจริงๆนะ แล้วเราก็แค่คิดว่าณตอนเนี้ยเราต้องการความสงบมากกว่าความสนุก เพราะว่าบางทีเรามาในที่ที่มันไม่วุ่นวาย ในที่ที่มันเงียบแบบเนี้ย มันทำให้ใจเราสงบ มีสติ และก็ได้ไอเดียอะไรใหม่ๆ กลับไปเยอะเหมือนกัน เดินมาเรื่อยๆ ก็เริ่มหิวแล้ว จริงๆ เริ่มหิวมานานแล้วนะ ตั้งแต่นั่งรถไฟแล้วแหละ ยังไม่มีอะไรตกถึงท้องเลย เราก็เลยจะแวะหาร้านอาหารทานระหว่างทางก่อน นี่มัน และเราก็เดินผ่านร้านนี้ เป็นร้านที่หน้าร้านเขาทำน่ารักมาก คือความชิคความเก๋มันดึงดูดเราแล้วหนึ่ง ก็เลยอ่ะร้านนี้ละกันหิวมากแล้วด้วย ร้านนี้จะขายราเมง ซึ่งภายในร้านเขาก็แต่งน่ารักนะไม่แพ้ข้างหน้าร้านเลย เจ้าของร้านกับภรรยาเขาก็แต่งตัวแบบ Japanese cool ๆอ่ะ น่ารักมาก ทางร้านมีเมนูภาษาอังกฤษด้วยนะคะ เราคิดว่าวัตถุดิบหลักของร้านนี้น่าจะเป็นไก่นะ เพราะว่าเกือบทุกเมนูของเขาอ่ะจะมีไก่ผสมอยู่ด้วย signature เมนูของเขาก็จะเป็นนี่เลย ราเมงซุปไก่ และนี่คือการกินราเมงไก่ครั้งแรกในชีวิต น้ำซุปของเขาจะเป็นซุปใส ตอนแรกก็กลัวว่าจะจืดปะวะ แต่จริงๆแล้วไม่จืดนะ เค็มกำลังดี แต่มันไม่ได้creamy ไง คือมันเป็นซุปใส สำหรับใครที่ชอบราเมงแบบซุปครีมเข้มข้นน่ะ อาจจะไม่ชอบอันนี้ แต่ว่ารสชาติดีอร่อย ในถ้วยก็จะมีสาหร่ายใส่มานิดหน่อย มีมะเขือเทศ ที่เด็ดก็คือไก่แผ่นที่รสชาติมันหมูชาชูเลยอะและเส้นของเขาคือไม่ได้นุ่ม แต่ก็ไม่ได้แข็ง เอาง่ายๆ ก็คือเส้นมันไม่เละกำลังพอดี ที่สำคัญคือเกี๊ยวซ่าร้านนี้อร่อยมากจบ เกี๊ยวซ่าร้านนี้จะทานกับวาซาบิที่ไม่ได้ขึ้นจมูก หลังจากทานเสร็จเราก็ลุยกันต่อ เราก็เดินต่อกันไปอีกนิดเดียวก็จะเจอกับศาลเจ้าแล้วค่ะ ศาลเจ้าฟูจิซังฮงกุเซนเงนก็จะคล้ายกับศาลเจ้าทั่วไปเลย ที่มีเสาโทริอิอันใหญ่ๆอยู่ด้านหน้า แต่ความพิเศษของศาลเจ้าแห่งนี้ก็คือ การที่มีวิวฟูจิซังเป็น background ให้เราได้ถ่ายรูปสวยๆอยู่ด้านหลังของศาลเจ้านั่นเอง ตรงนี้เป็นอีกหนึ่ง spot ที่ถ่ายภาพที่สวยมากๆทุกคน ด้วยความที่มีน้ำใสไหลผ่าน ประกอบกับสะพานแดงที่อยู่ด้านหลัง พอคู่สีฟ้ากับสีแดงมันอยู่ด้วยกันอ่ะ มันตัดกันแล้วมันสวยมาก ตากล้องก็คือรัวชัตเตอร์ไม่หยุด เสร็จแล้วเราก็เดินเข้ามาในตัวศาลเจ้านะคะ ศาลเจ้าแห่งนี้ถูกสร้างขึ้นเพื่อเป็นการเคารพเทพเจ้าของภูเขาไฟฟูจิ เพราะว่าเมื่อหลายร้อยปีมาแล้วเนี่ย ฟูจิซังก็มีการปะทุแล้วก็มีการระเบิดขึ้นนะคะ ซึ่งหลายคนก็น่าจะทราบกันมาบ้างแล้วใช่ไหมคะ ว่าฟูจิซังเนี่ยเป็นภูเขาไฟที่ยังไม่ดับ แต่ว่าแค่หลับอยู่ หรือมีแรงปะทุในระดับที่แบบต่ำมากๆ การปะทุระเบิดครั้งล่าสุดเนี่ยก็คือประมาณ 300 กว่าปีมาแล้ว ก็คือนานมากๆแล้วนะคะ ตั้งแต่สมัยยุคเอโดะ ซึ่งตรงนี้เขาก็มีผู้เชี่ยวชาญหรือว่านักวิชาการตรวจสอบเรื่อยๆอยู่แล้วนะคะ ว่ามีสัญญาณของการปะทุหรือเปล่า และเขาก็มีแผนการในการอพยพของเขาอยู่แล้วนะ สรุปก็คือว่าศาลเจ้าแห่งนี้ก็เหมือนเป็นการสร้างขึ้นมาเพื่อป้องกันการปะทุของภูเขาไฟฟูจิ ตามความเชื่อของชาวญี่ปุ่นนั่นเอง และภูเขาไฟฟูจิรวมถึงศาลเจ้าแห่งนี้ ก็ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรมในปี 2013 ด้วยนะคะ ที่เนี่ยถือว่ามีบริเวณค่อนข้างกว้างขวางเลยนะคะ มีสวน บ่อน้ำ ซึ่งถือว่าเป็นสถานที่ที่พักผ่อนหย่อนใจที่ดีอีกที่หนึ่งเลย ตอนที่เราไปนะคะ ทางศาลเจ้ามีการสวดมนต์พอดี ซึ่งอันเนี้ยเราไม่รู้ว่าเขามีสวดแบบนี้ทุกวันไหมนะคะ และเราเชื่อว่าศาลเจ้าแห่งเนี้ยก็เปรียบเสมือนที่พึ่งทางใจให้กับคนที่นี่ได้ดีเลยทีเดียว อีกมุมที่ปัง โพสต์รูปแล้วเพื่อนกดไลค์รัวๆ คือมุมนี้เลยจ้า จะมีอีกหนึ่งเสาโทริอิที่ใหญ่มาก สามารถมองลอดเข้าไปที่เสา และจะเห็นฟูจิซังที่ตระหง่านอยู่ตรงเนี้ย คือมันบรรยายออกมาเป็นคำพูดไม่ได้จริงๆ คือมันมีแต่คำว่าสวยอยู่ในหัว มันไม่รู้จะพูดอะไรนอกจากคำว่าสวยมากจริงๆ เรามั่นใจเลยว่าทุกคนได้ถ่ายรูปอย่างมีความสุขแน่นอน และไม่ต้องรบกวนใครแน่ๆ เอาจริงๆ ถ่ายมุมไหนก็สวยเมืองเนี้ย คือมันสวยเหมือนภาพวาดเลยอะ ระหว่างทางเดินกลับจากศาลเจ้านะคะ เราก็เห็นคุณพ่อคุณแม่และคุณลูกเขาเล่นกัน เป็นภาพที่น่ารักมากๆ ก็เลยเก็บมาฝากทุกคนค่ะ เดินข้ามถนนมานะคะ ตรงข้ามกับศาลเจ้าเขาก็จะมีเป็นแบบคล้ายๆกับฟู้ดพาร์คเล็กๆ มีร้านไม่เยอะ เราก็มาเดิน survey กันก่อนนะคะ จะมีร้านยากิโซบะ ซึ่งเป็นอาหารขึ้นชื่อของเมืองฟูจิโนมิยะ ร้านขายของฝาก ชูครีม โอเด้ง เขาก็จะขายเป็นแบบอาหารที่ทานง่ายๆ มีโต๊ะให้นั่งทานอาหาร ที่นี่จะเรียกว่าโอมิยะโยโกโจ เราจะยังไม่ทานข้าวที่นี่นะคะ เพราะว่าเรามีไปกันต่อในที่ต่อไป กลัวว่าจะไปไม่ทัน เพราะว่าที่ที่เราจะไปต่อจากนี้เนี่ย จะเป็นศูนย์การเรียนรู้สำหรับศึกษาเรื่องภูเขาไฟฟูจินะคะ และเขาปิดตอน 5 โมงเย็น ซึ่งเดินจากตรงนี้ไปประมาณ 400 เมตร ก็จะถึงที่หมายแล้ว สำหรับ Mountain Fuji World Heritage Center นะคะ ที่นี่เป็นศูนย์การเรียนรู้เรื่องราวต่างๆของภูเขาไฟฟูจิ มีค่าเข้าชมคนละ 300 เยนสำหรับนิทรรศการปกติ ซึ่งเอาจริงๆเราก็ไม่รู้ว่า Special Exhibition ของเขาอ่ะมันมีอะไรที่แตกต่างออกไปนะ แต่เดี๋ยวเราพามาดู Exhibition แบบปกติกันนะคะ ที่นี่จะเป็นการจำลองการปีนภูเขาไฟฟูจิ โดยที่แต่ละชั้นเนี่ยก็จะมีการเล่าเรื่องราวที่มันแตกต่างกันออกไป อย่างจุดเริ่มต้นคือชั้น 1 ใช่ไหมคะ ก็เหมือนเป็นการเริ่มต้นที่จะปีนภูเขาไฟฟูจิจากจุดแรก ซึ่งนั่นก็คือ Fifth Station นั่นเอง เดี๋ยวทุกคนสังเกตเงาคนนี้ให้ดีนะ อันเนี้ยตลกมาก เพราะว่าตากล้องอ่ะคิดว่าเงาใครก็ไม่รู้ แล้วก็มาถามทีหลังว่าเห็นคนเดินตามเปล่า คือมีความแอบหลอนดูดีแอบหันไปมองด้วย หันมองรอบแรกไม่พอ หันกลับไปมองอีกรอบจ้า จริงๆแล้วเขาทำเงาคนให้เหมือนว่าเรากำลังเดินอยู่กับนักปีนเขาจริงๆเลยนะ แล้วโคตรเหมือน คือเหมือนจนรู้สึกกลัว พอขึ้นมาชั้นสูงๆ เราก็จะเริ่มเห็นหมอกทิพย์เมฆทิพย์กันแล้วนะจ๊ะ เสมือนว่าเราชมวิวอยู่บนภูเขาไฟฟูจิเลย
เราว่าที่เนี่ยเขาทำดีทำถึงมาก มันเป็นการเดินขึ้นมาชมวิวข้างบนแบบที่ไม่น่าเบื่อเลย ในที่สุดเราก็ปีนเขาขึ้นมาจนถึงจุดชมวิวแล้วจ้า บอกเลยว่าแต้มบุญหนามาก และคงหมดไปกับวันนี้แล้ว วันนี้ฟ้าใสมาก ไร้เงาเมฆสุดๆ ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่มาฟูจิซังแล้วเห็นฟ้าใสขนาดนี้นะคะ ชื่นใจจริงๆแบบน้ำตาจะไหล
วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันที่มีความสุขมากๆเลย คลิปหน้าเราไปลุ้นกันว่าเราจะยังเห็นฟูจิซังชัดกันขนาดนี้ไหมนะคะในวันพรุ่งนี้ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ
ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ